สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคานา ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดราศีมังกรชาวราศีมังกรค่ะ เลขเจ็ด ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ สีม่วง สีดำเป็นสีประจำราศีเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นกระเป๋า เป็นสีทาบ้าน หรือว่าสีรถนะ สีม่วงสีดำเป็นสีมงคลนะคะ หรือว่าจะเป็นอัญมณีที่ใส่ก็คือจะเป็นอเมทิสต์ เป็นออบซิเดียนได้เลยนะจ๊ะ วันอังคารที่ สิบหก กันยายนนี้ค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์สี่จุดสามศูนย์ น หรือว่าตีสี่ครึ่งนะ พระศุกร์จะโยกย้ายค่ะ จากราศีกรกฎเข้าราศีสิงห์ ซึ่งอยู่ในภพมรณะช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกร ให้ดูแลเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษนะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีเหมือนกับว่า อืม เขาเรียกว่าศัตรูแอบแฝงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนนะคะ ให้ดูแลเป็นพิเศษนะคะ บางทีสิ่งที่ท่านมาเตือนเนี่ย ท่านอยากจะให้เรากลับมาดูแลตัวเองนะคะ จ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยค่ะ เรื่องการงานของคุณเป็นยังไงบ้าง ดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงการเงินด้วยนะคะ จะกินจะใช้จะจ่ายอะไรช่วงนี้นะ อาจจะเหมือนกับว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรกระทันหันนะคะ เพราะฉะนั้นเซฟดีๆนะจ๊ะ เรื่องการงานเป็นยังไงบ้าง เดอะซัน ว้าวว้าวว้าว ความสว่างไสวค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งการงานช่วงนี้นะคะ มีเหมือนกับถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการจะมีคู่ค้าคู่ลงทุนเข้ามาค่ะ ร่วมธุรกิจหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศ ซึ่งไปติดต่อนะคะ ไปติดต่อสื่อสารไป เอ่อ ร่วมคู่หาคู่ค้าคู่ลงทุนนะคะ แล้วอะไรก็จะโอเคขึ้น ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ งานของคุณช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นเป็นที่เหมือนกับว่าถูกใจเจ้านายนะคะ แล้วก็คนที่ทำเกี่ยวกับ เอ่อ อสังหาริมทรัพย์ เอ่อ โทษทีค่ะ อสังหาริมทรัพย์เล่นแร่แปรธาตุซื้อมาขายไป หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานอีเวนต์นะคะ เป็นเหมือนกับว่างานต่อเติมสร้างเสริมเพิ่ม หรือว่างานที่ต้องไปติดต่อวิ่งเต้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นนายหน้าเป็น เอ่อ คนที่เหมือนกับว่าจะต้องเหมือนกับว่าซื้อมาขายไปอะค่ะ จะโอเคขึ้นนะคะ ช่วงนี้การงานโดดเด่นนะ ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ ขึ้นมาค่ะ อืม อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือพระศุกร์เนี่ยจะอยู่ในภพมรณะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้การเงินของเราอะ เหมือนกับว่า อยากจะทำแบบเนี้ย สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังเนี่ย สิ่งที่เราที่จะทำอะค่ะ อยากจะไปลงทุนแบบนี้แบบนี้ แต่ทีเนี้ยมันมีอะไรเหมือนติดๆขัดๆ ถ้ายังไงแล้วนะคะ อยากจะแนะทำบุญให้เติมน้ำมันตะเกียงถวายธูปเทียนหรือหลอดไฟนะคะ อะไรๆจะได้โอเคขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ระบบภายในของระบบภายในร่างกายเราที่มองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าเป็นองค์รวมเนาะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าพอพระศุกร์มาทับเนี่ยอยู่ในภพมรณะเหมือนเราจะต้องเสียเงินจะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ จะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนหรือทุบหรือสร้างหรือเพิ่มหรือเติมหรือต่อต่อเติมเพิ่มสร้างอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถ้ายังไงแล้วนะเป็นไปได้นะให้อยากจะให้ไปทำบุญอย่างที่บอกเติมน้ำมันตะเกียงถวายธูปเทียนหลอดไฟนะคะ สุขภาพเราก็จะโอเคขึ้นดีขึ้นนะและส่วนที่ใครที่มีโรคประจำตัวถ้าหมอนัดให้ไปตามนัดนะคะ ไม่ควรจะนิ่งนอนใจนะจ๊ะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรักขึ้นมาค่ะ The Wheel of Fortune ก็คือกงล้อแห่งโชคลาภอะไรดีๆกำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องเงินของคุณติดขัดนะคะ คู่ของคุณคนที่เป็นคนที่มีคู่ค่ะ คนที่มีคู่นะคะ ก็คือจะช่วยคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ส่วนคนที่โสดนะคะ ช่วงนี้จะมีคนที่เหมือนกับว่าเอ่อจะเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ หรือว่าคนที่เหมือนกับว่าคุยคุยกันอยู่จะมีเกณฑ์สานสัมพันธ์นะคะ ก็ยังดียังมีเรื่องความรักที่โอเคขึ้นนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเอง ท่านอยากสื่อสารเอ่อไพ่นะคะ อะไรเป็นพิเศษนะคะ ท่านอยากสื่อสารอยากให้คุณรู้อะไรเป็นพิเศษในเดือนนี้นะ ขึ้นมาค่ะ ว้าวว้าวว้าวเกี่ยวกับเรื่องความรักก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วย เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่ต้องการเงินลงทุนนะคะ ลองคุยลองปรึกษากับคู่ครองของคุณนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ เอ่อโสดนะ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้จะมีคนที่เข้ามาสนอกสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวอะไรอะไรจะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเอง ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณเป็นพิเศษ อยากบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษในเดือนนี้นะ ถ้ายังไงเลยดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ขึ้นมาค่ะ อะไรอะไรดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไปทำบุญเนี่ยก็คืออยากให้ไปทำบุญกับวัดที่อยู่ใกล้น้ำนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกท่านจะบอกว่า มีขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรที่คงเส้นคงวานะคะ อย่างที่บอกว่าเดือนนี้พอดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ในภพมรณะ เดือนหน้าก็จะอยู่ในภพของสุภาความดีงาม เพราะคุณให้คุณเนี่ยจะบอกว่าไงอ่ะ เหมือนกับว่าตั้งสติทำอะไรให้รอบคอบนะคะจ้ะก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีมังกรแต่เพียงเท่านี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เงินไหลมาเงินไหลนองทองไหลมานะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ